ความเชื่ออยู่คู่คนไทยมานานตั้งแต่สมัยโบราณ หากมีเสียงล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน เราจะเห็นบรรดานักเสี่ยงโชค และผู้มีจิตศรัทธา ต่างเดินทางไปกราบไหว้หรือหามาครอบครอง ดังเช่นที่นี่ วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพิธียกเรือแม่ตะเคียนทอง ดิฉันจึงอดสงสัยไม่ได้ว่า เมื่อเหล่าผู้มีจิตศรัทธาได้เรือกลับไปแล้ว ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมากน้อยเพียงใด มาแสวงหาคำตอบกับดิฉัน รุ่งรวินลมดี
ดีขึ้น ก็ดีขึ้นจ้ะก็ดีขึ้น จากรับเข้าไปปีกว่านี่ก็ก็ร่ำรวยมั่งมีสีสุขขึ้นน่ะดีขึ้นงวดเนี้ยก็บอกว่าถ้ามีบุญมีวาสนาผู้ละขนลุกจะได้ให้ย้อนกลับไปเสริมอีกแล้วก็ก็ให้ถูกหวยเนาะมากน้อยก็ช่างขอให้มีน้ำมันมาก็แล้วกัน ก็ถูกก็ลูกคนละสองร้อยห้าสิบ
ทุกสัปดาห์จะมีผู้คนเข้ามารอทำพิธียกเรือแม่ตะเคียนทองกันอย่างมาก ถึงแม้จะใช้เวลารอหลายชั่วโมง แต่เหล่าผู้คนที่มีความเชื่อก็ยังรอกันด้วยความศรัทธา เพื่อที่จะได้เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้
ขอให้แม่ตะเคียนทองเนี่ยมาสัมผัสให้ลูกหลานรู้ให้ลูกหลานแน่ใจมั่นใจอิ่มใจด้วยนะแม่นาอิทธิฤทธิเอาขอเชิญนะแม่นาเอาแม่ตะเคียนทองแม่ค่อยๆนำพาเรือเข้ามาเนี่ยให้เบาขึ้นไปตามไปตามขึ้นไปอิทธิฤทธิพุทธมะอาอุนโมพุทธายะนะชาลีติสิทธิลาภาสัทธาภามาเปิดเพลงไทยให้แม่ฟังให้อิ่มใจอิทธิฤทธิเอาขอเชิญนะแม่นา เออไปให้รวยรวยเหลือกินเหลือใช้เอา สมันตาจักวาเรสุอัตตาคาจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักโมกทังสักเคกาเมจรูเปกิเลเสกรตเต จันตริเควิมาเนทีเประเถจคาเมตลุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธรวิสเม ยักกันทปนาคาติสันตาเดินใช่ไหมนะ เอาแม่ตะเคียนทองไม่นำพาเรือก็ไม่ได้ให้เบาขึ้นไปตามไปตามขึ้นไปอิทธิฤทธิพุทธมาอาอูเออเดี๋ยวจะเรียกเงินเรียกทองให้แม่เป็นทุนนะแม่นะ เอาขอเชิญนะแม่แก้วขึ้นไปอีกเออไปต้องให้รวยรวยให้เหลือกินเหลือใช้นะอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศจงประสิทธิเป็นกำแพงแก้วถึงเจ็ดชั้นป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วนัตตาอิติปิโสภควาขอให้ลาภยศ สุขสรรเสริญเงินทองเข้ามาหาเวทนาพระคันโท พุทธังเมตตาจิตธัมมังเมตตาจิตสังฆังเมตตาจิตสิขอให้กลับไปรวยรวยให้เหลือกินเหลือใช้แม่นาที่เป็นกำแพงแก้วถึงเจ็ดชั้นเออแม่ไปอยู่กับลูกหลานแล้วต้องให้รวยรวยให้เหลือกินเหลือใช้นะ อิทธิฤทธิเออแก้วขึ้นไปตามไปตามขึ้นไป
การประกอบพิธียกเรือแม่ตะเคียนทอง ผู้เข้าร่วมพิธีจะมีเรือไม้คนละลำ จากนั้นเจ้าอาวาสและพระลูกวัดที่ร่วมทำพิธีจะสวดคาถาเรียกแม่ตะเคียนทอง หากใครที่แม่ตะเคียนทองเข้ามาสถิตอยู่ในเรือแล้ว แขนจะค่อยๆยกขึ้นเหนือหัว บางคนก็ออกท่าทางร่ายรำ โดยอากัปกิริยาจะแตกต่างกันออกไป
รับเรือไปแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จ อ่าก็ให้มีการแบ่งปัน ถ้าเราเหลือเงินแล้วก็แบ่งปันทำบุญบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ต้องทำมากที่วัดนี่ก็จะสอนเสมอว่า ทำบุญก็ให้มี มีมีศรัทธาอยู่แล้ว แล้วก็ให้มีปัญญาควบคู่กันด้วย บางคนเกิดความศรัทธา มากเกินไปก็ทำบุญซะจนตัวเองเดือดร้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นทางวัดจึงเน้นเสมอว่าให้มีปัญญาควบคู่กันไป
แม้พิธียกเรือแม่ตะเคียนทองจะมีมานานแล้ว แต่ผู้คนที่มีจิตศรัทธาและความเชื่อก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาร่วมพิธีอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพิธีไหว้ครูประจำปีที่จะมีบรรดาลูกศิษย์เข้าร่วมงานกันอย่างล้นหลาม นอกจากวันปกติที่ทางวัดมีพิธียกเรือแม่ตะเคียนทองแล้ว ก่อนหน้าวันหวยออก บรรดานักเสี่ยงโชคก็จะมาที่วัดเพื่อมาขอโชคลาภ บางคนก็มารำแก้บนหลังจากสมหวังในสิ่งที่ตนเองเคยขอไว้
เออขอโชคขอลาภเนาะ มาก็มาหาท่านบ้างก็มา อย่างอะไรดีๆอ่ะก็เอาหมดแน่ สาวถูกเรื่อยน้องสาวน้องสาวถูกเรื่อย ก็น้องสาวก็มายกเรือก็เขาก็ถูกเรื่อย แต่ก็มีคนถูกมากเหมือนกันนะ
ปัจจุบันเรื่องความเชื่อศรัทธากลายเป็นแหล่งที่พึ่งทางใจของใครหลายคน โดยเรื่องความเชื่อเป็นสิ่งที่ยากจะพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์ บางคนอาจเชื่อ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล แต่ถ้าหากศรัทธาจนปราศจากปัญญา ก็จะกลายเป็นความงมงาย ดังเช่นผู้ที่นำเรือกลับไปบูชา แต่ถ้าไม่ทำงาน ไม่คิดดี ทำดี ปฏิบัติตามหน้าที่ที่พึงกระทำ ก็คงยากที่จะเห็นผล